ไส้หมูอบพร้อมเสิร์ฟจ้า สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ ไม่เหม็นไม่คาวค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย เริ่มต้นจากการล้างไส้ก่อนค่ะ ตั๊กกะสิเอาโตขาวๆ ข้างในไส้ออกนำนะคะ มันเป็นมันของมัน เพราะว่ารู้สึกว่าย่างไปแล้วมันสิมันเกินไป หลังจากนั้นเราก็มาล้างน้ำส้มสายชูค่ะ ล้างทำความสะอาดหนึ่งรอบก่อนด้วยน้ำส้มสายชู นี่ขยำขยำให้มันทั่วถึงเลยค่ะ ตัวนี้จะช่วยในการลดกลิ่นและก็ความคาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ล้างครั้งที่สองนี่ใส่แป้งมันลงไป ขยำขยำให้ทั่วถึงค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็มาปรุง เตรียมเครื่องหมักค่ะ ใส่รากผักชีลงไป ใส่พริกไทยเม็ดค่ะ ตะไคร้ซอย แล้วก็กระเทียมแค่นั้นค่ะ ตำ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 ให้ละเอียด แล้วเราก็เอามาคลุกใส่กับเครื่องปรุงเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ รสดี ผงเอลซ่า น้ำตาลทรายแดงจ้ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนำหน่อยหนึ่งนะคะ ขยำ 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 แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ พอหลังจาก 30 นาทีเราก็มาอบเลยค่ะ ใส่ตะแกรงหาอิหยังรองไว้เพื่อให้น้ำมันมันหยดลงไปค่ะ มันก็สิให้ความแห้งกรอบนอกนุ่มในค่ะ ไฟก็ประมาณ 200 แล้วก็เวลา 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลย